ยายหนูฝึกให้ขวดนมครับนี่ กินกันแบบว่า แต่ว่าดูดช้านะไม่ได้แต่ว่าดูดเร็วเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่เร็วไม่ช้าถ้าหิวมากจะดูดเร็วกว่านี้ วิธียกเนี่ยก็คือจะต้อง ให้ลูกตั้งประมาณ45องศาแล้วก็ ยกขวดนมขึ้นนิดหน่อยเพื่อไม่ให้แล้วขวดนมมันจะมีรูอยู่เพื่ออันอากาศมาต้องไว้ด้านบนนะไม่งั้นมันจะไหลหก นี่จะหมดละแป๊บเดียวเอง เยอะนะเนี่ยปั๊มเป็นชั่วโมงแต่กินแป๊บเดียวหมด คือขวดนมเนี่ยลูกเขาจะดูดง่ายมากกว่านมแม่ถ้าไม่ใช่แรงเยอะถ้าใช้บ่อยอาจจะติดขวดนมได้